อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ แจ้งแล้วพี่น้องครับ แจ้งแล้ว แจ้งแล้ว เก็บของเดินทางต่อนะครับ เก็บของเดินทางต่อมื้อแลงกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง คืนนี้ยางตลาดกาฬสินธุ์นะครับพามาเบิ่งใต้ฮ้านครับ สวัสดีค่ะ
ว่าไงคะ
<laughs>
ว่าว่ายังไงคะมาหามาหาแก้วกับแพรวทำไม
เดี๋ยว เกี่ยวกับแพรวคือเปลี่ยนไป
เอาเอาก็ถูกไหมอ่ะแพรวแพรวแพรวตัวเล็กแก้วตัวใหญ่
แจ้งแล้วแม่
เหรอ เอ่อ กินอะไรผิดมาหรือเปล่าทำไมหน้าตาดูแปลกผิดประหลาดแปลกแปดแปดไป
ไปเข้าคลินิกมาค่ะ
คลินิกอะไรอ่ะ
คลินิกหัวหัว
มาแจ้งแล้วแม่อ้ายมันก็เลย
ตายละตายละ
มันแซงแล้ว
แจ้งแล้วเป็นคนละคนตัว
โอเกี่ยวโอ้แจ้งมาเป็นจั่งซี้ตินางเอก
แม่
อ่ะนางเอกเขาก็แบบนี้ทุกคนนะคะ
เหรอ
ใช่สีผิวก็จะเปลี่ยนไปเห็นไหม
โอ้ อ๋อ บ่ถูกไฟเนาะ
มัน
เข้าใจอยู่
ใช่เพราะอยู่บนไฟเพราะไฟช่วยทุกอย่าง
อ๋อ อ๋อ โอเค เออ ก็สิไปซื้อ งั้นก็เปิดไฟตลอดเวลาดีกว่าเนาะ อย่าปิดไฟเลย
วาย
กัดหรือเปล่า
ไม่ รักนางเอกทั้งสอง สวยมากวันนี้หมานมา
วาย หมาเลยค่ะรับทรัพย์เนี่ยเช้าเลยค่ะร้อย
มานค่ะมานมาก
เออ
ยี่สิบ
เลิศ เก่งมาก
แค่ห้าบาทเองอ่ะ
อุ้ย รับเราต้องบอกว่ารับสองรับสองร้อยตั้งแต่ฉากวัฒนธรรมนะคะตั้งแต่วัฒนธรรมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บของช่วยแฟน
เหรอ มีแฟนด้วย <chuckles>
มีแฟนค่ะ
ใช่นางเอกตอนนี้เขามีแฟนนะ
อ๋อเหรอ โอ้ ตายแล้ว เมื่อยเด้ เมื่อยเด้
เอา
อุ๊ย ทำไม
หน้าสดจะเป็นแบบนี้ค่ะตอนเช้า
สวยอยู่ สวยมาก สดใสมาก
ตาหวานหวาน
บ่เฒ่าแล้วก็บ่สดใส แต่บ่สดใส ใช่ครับ พระเอกแทน เอาคือแปลงร่างไวแท้
เอา
ถอดคราบไวไว
ถอดคราบตัวเนาะ
โอ้
คุณคุณนางเอก
<laughs> สวัสดีนางเอกป๊อปปี้ครับ เอาเป็นจั่งซี้ตินางเอก อั่น แจ้งมาน่ะ <chuckles>
เป็นจังไหน
สวย สดใส สมวัย
ทั้งเขาทั้งมาสนใจ
<chuckles> สดใสสมวัยอยู่ โอเคอยู่ พระเอกแอนดิวครับ ซื่นไปนี่
ไปได้อีก
อุ๊ย แต่งตามเหมือนอันนั้นเลยอะ
มันอะไร
นกขุ่ม
ก็เป็นธีมนกแก้วไง
อ๋อเหรอ
บ๊ายบาย
ไปไหน
เจอกัน
ไม่เจอได้ไหม อ้าวเหรอ
บอก
โอเค เทิงเฒ่าเทิงบ่สดใส <chuckles> บ๊ายบาย พระเอกบูม คือได้ยินข่าวว่าไข้เซาไข้ไป
ต้องไผ่แล้วครับสวัสดีครับไลฟ์เหรอ
อัดคลิปครับ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีทุกคนเลย
เออ สดใสแล้ว
สดใสแล้วครับพี่น้อง
แต่ว่าเอาเอาไฟไว้ข้างหน้าซะอย่าเอาไว้ต่ำหลายเออ
เอาติ ดีดีคุณพ่อเอาอัน คุณหมอมาฉีดยาให้สองเข็มเท่านั้น
รู้เรื่องเลยแม่นบ่
ขึ้นฮอดขึ้นฮอดลำได้เลย
เลิศ
แม่น
สิบ่ได้เอาหมอมาประจำวงติที่นี่
ต้องขอบคุณคุณพ่อ ต้องมีแน่นอนเพราะว่า อั่น แดนเซอร์บ่ว่าจากฝุ่นแหน่จากหนาวจากร้อนแหน่สามฤดูใส่กันแล้วโลดอีหลี
เดี๋ยวนี้สามฤดูแล้วเด้จักว่าหนาวว่าฝนว่าร้อน
สามฤดู อืม โอ้จักว่าฝุ่นไว้
จักว่าฝุ่นว่าหยังอีกโอ้บ่โอเคโอเค
โอเคไว้เจอกันครับ
โอ้ยมื้อเดียวผอมลงเลยอ่ะงงมากเออ
โอ้ย อันนี้ขี้ตั๋ว
<laughs> พระเอกไทยนะครับกำลังเก็บของครับของนู้นเป็นพระเอกจีโอนะครับกำลังเอ่องมซาวกับการซะของอยู่นะครับเต็นท์อันนี้เป็นเต็นท์รวมดาวพระเอกนะครับอ๋อนี่เหรอที่ว่ายกของช่วยแฟนน่ะเอาติเอาติ <laughs> สวัสดีครับพระเอกเสน่ห์วิชาชอยแจ้งว่านี่เป็นเบาๆน้ำข้นเนาะสวัสดีพ่อมวลครับ
สวัสดีครับ
ใช่คนที่ใส่ชุดเขียวๆเมื่อตอนนั้นหัวแรงไหมอ่ะ
แมนเซราวาเคียวไปน้ำกันมาสั่น
อ๋อเหรอ โอเคไซส์เนี้ยเนาะ
ไซมินิ
อ๋อโอเคไซส์มินิพกพาสะดวกเช้านี้ได้อะไรกินครับ
ผัดพริกแกงหมูสามชั้นใส่ถั่วอร่อยเนาะแซ่บแซ่บแซ่บ
เฮ้ยอยากกิน อยากกิน แต่ว่าตายแล้วกับข้าวศิลปินภูไทนี่จัดเต็มครับแต่ละเช้าโดยพ่อมวลนะครับ
มือแรกที่สิจัดเต็มมือแรกกับ
มื้อแลงกินหยังอ่ะ
เมื่อต้มยำปลา
อุ้ยอยากกิน
ต้มยำปลานิล
จงไว้ให้หน่อย
สองหม้อใหญ่ๆห้าสิบโลน่ะทำครั้งเดียวเลยกินสองร้อยสามร้อยคนแบบหมด
เลิศ เออ อยากกินจงไว้ให้แน่
ว่าเนาะ
พ่อครัวแม่ครัวแม่ครัว
โอ้ยอย่าว่าแม่ครัวเถอะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องนี่คือบรรยากาศเต้ยลาแบบชีวิตจริงแบบ real
เออ ชีวิตจริงบ่อิงนิยายพร้อม
แบบ real style building
ใช่แบบว่าลงกล้องสดบ่มีฟิลตรงฟิลเตอร์พร้อม
แมนบ่มีฟิลเตอร์เยอะก็คือเยอะ
อ่ะเหยือบ่เหยือบ่เหยือบ่เฮาเราเฮาบ่เหยือบ่เหยือถ้ารอหลังฮ้านพี่น้องครับตอนนี้ก็กำลังเก็บคงเก็บของครับพี่น้องแจ้งจ่างป่างสว่างคาตาครับนางเอกแก้วได้อะไรกินน่ะแต่เมื่อคืนน่ะเจ๊
เดี๋ยวแอดมินกินว่าเบิร์ดซื้อมาไว้แอดมินกินว่าเบิร์ดก็เลยมากิน
โอ้เหรอได้ยินข่าวว่า
ความจริง
ได้ยินว่าเช้าข่าวข่าวว่าฉันสื่อมาแย่งเธอกินได้บางแรงนะ
แมน
เลิศ
เมื่อยแห้งพี่น้องโลเวลา
แจ้งมากวันนี้สว่างคาตา
เช็ดหน้าก่อนค่ะ
มื้อแลงกาฬสินธุ์ <laughs> ชอบชุดพี่เติมมากเลยอ่ะ
ไปไหมนี่
เดี๋ยวนะครับวิวิชอบชุดน่ะมันแบบชุดว่ายน้ำนางงามเลยเออไม่เชื่อไม่เชื่อ <laughs> เหมือนมากคุณแม่เหมือนคุณแม่กุหลาบแดงหนามคม <laughs> เหมือนมากเอาละบัดนี้เวลาแล้วครับน้องปืนนะครับเต้าตัวเล็กครับคือหมานเถอะวะหมานตลอดเลยหมานตลอดเลยอันนี้เป็นเอ่อบ่าวซ้ำน้อยครับหลังฮ้านครับพี่น้องวันนี้สวัสดีครับแม่ต้องสดใสมากสมวัยมากครับสดใสสมวัยมาก เป๊ะเวอร์พี่เอก สวัสดีค่ะ
เข้าบ้านพักไปมือเนี่ย
ไม่ได้เข้าครับ เพราะว่าจะไปเซ็นสัญญา
ไม่ถ้าเข้าบ้านพักว่าจะให้เอาฝาลังใหญ่มาให้ด้วย
ฝาลังใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเผื่อมันได้เข้าพรุ่งนี้ โอเคครับ
ฝาลังใหญ่กับแท่งกาว
โอเคครับ ไม่ต้อง ว้าย เอาทำไมไหนว่าผมมันจะงอกออกมาไม่เห็นงอก
เอาเช้ามาก็โหด
อ๋อเหรออ๋อต้องตอนกลางคืนดึกๆใช่ไหมขอโทษที่พลาดไปชมนะ
เออ
ดูดดี เป็นไร <laughs> เป็นไร
คนนี้คนนี้เป็นคน
ไปผู้ซ้ายถ่าแล้ว
คนนี้เป็นคน
<laughs> ไปก่อน
ประเทศอ่า
เอาเอา
ผู้ชายพะนะ
พี่สาวถ่าไปไปพี่สาว <laughs> เก็บผมนะ
โอ้ยพี่สาว เออ
เออ
ผู้ชายอย่าง
เอา
หวานปะนี่
เอาตี
พี่ครับนี่แฟนผมครับ
เออ
นี่ล่ะเขาเอิ้นครูเกย์พี่น้อง
ซอยนี้
ครูเก๋ผมยาวหัวโปก
<laughs> ครูเกย์
เจครับ
เออเขาเอิ้นพี่ครูอันนี้เขาเอิ้นครูเกย์ไปเถอะเขา
ซอยนี้
เขาหนักไป
ไอ้ไก่มันเลือนไอ้ พี่ชายผมยาว
<laughs>
สวัสดีพี่ไก่
อันนี้จ้าอันนี้รอบฟิล์มมิพาจ้า
อาโม
ดอกไม้
โอ้ยไหวคาราบาวเขาได้นี่เนาะ
โอ้ยเอาไปไว้เนี่ยแยะโอ้ย
บอย้อนหลังวาเลนไทน์
พี่น้องระดับครู่ไหวเขาได้นี่เอาพวกเอาเอาดอกไม้มาไหวเขาได้นี่
เออย้อนหลังวาเลนไทน์แหม
พี่น้องเบิ้งอุ้ยเบิ้งครู
เอาบายสีน้ำบอจา
โอเคโอ้ยเห็นไปรัวที่รัวเนี่ยเอ้ย
<laughs> กระลับพร้อมเนี่ย แล้วก็รับพร้อมเด้อ
เออ
นี่เรามันโอเคแล้ว
นาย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 
แล้วเจียวไว้จังไหนบ้าเนี่ยเดี๋ยวถามก่อน
รับสบายพี่อีก
เอาขึ้นไปเทิงรถทำไมอ่ะแม่นั่น
จะ
เอาไป
เอาเป็นอย่าง
ไว้จังไหน
ตั้งเอา
บัวแต่
อะเรื่องหัวนอน
ตั้งหน้ารถ
ลูกกระมินมาให้ยังอยู่
เตี่ย
เอาไปตั้งตั้งหน้ารถแหม
อ๋อไปเก็บแม่เอ้ยโอ้ย
เอาคือรถ
<laughs> บรรยากาศอาหารเก็บห่านครับพี่น้องมาเด้อครับเบอร์สิเก็บห่านซอยมาลำ ไปครับ มาแรงเจอกันครับวันเชียงสาครับอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับปกป้องอ๋อ สวยมากไม่หยือไม่หยือเออสดเออนี่ two tone เขาเรียก two tone ลูก ไปครับพี่น้องพอกันมาแรงครับ เชียงสายางตลาดกาฬสินธุ์ครับ พอกันครับพระเอกนนท์ สดใสมากเช้านี้
สดใสมากยืมไหม
แมนอะไรนะครับไม่หยือสดใสสดใส อันนี้ก็สดใสสมวัยมาก
สดใสหอบเป็นหอบ
หมอลำหอบแหมจีน ก็ได้ดมยาดมยังแท้พี่
โอ้ยกลางวันก่อนแต่งหน้าร้อน
ร้อนเช้ามาอ๋อ
กลางวันร้อนค่ะ
อ่ะก็คือร้อน
ตกเย็นมาหนาว
หนาว
ป่วยสิครับแบบนี้ วัดเด
<laughs> สู่เด้อค่ะ ไปครับพี่น้องบ๊ายบาย พ้อกันครับพี่น้องพ้อกันมาแรงครับเชียงสายยังตลาดอุดรธานีครับโอ้อุดรธานีกาฬสินธุ์พี่น้องไล่บอกไม่แล้ว โอเคนะครับพ้อกันไหมครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปเรื่องราวดีๆเวอร์ของพวกเรานะครับสิเก็บพยายามสิพยายามเก็บบรรยากาศมาฝากทุกวันครับบ๊ายบาย สดใสมากไป